2-3 นาทีก่อน สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พอๆกับช่องออนคือเก่าป้าลุง นี่ลงมาปลูกมันคือเก่าป้าลุงเอ้ยยังบ่แล้ว ปลูกเมื่อวานยังบ่แล้ว มาต่อตอนเช้า
เสียบลงเลย
ตากล้องอย่าปากถือไป เสียบลงมาเลยป้าลุงเสียบมา แต่บ่มีการกะนะ เสียบลงเลย
พ่อเจ้ยก็มาปลูกใส่
เมื่อวานนี้อันแม่ก็บ่ไล่เพราะ นี่พอเจ้ยมาปลูกซอย
ไว้เด้อมือกลองเขาตั้มได้ อย่างสาตั้มได้
บ่มีแล้วต้องบ่ถือลงมานำ
ใจใส่หัวเสือเอาเด้อ มีมาใส่ สิว่าเห็นหัวเลยเนาะหัวมา
พ่อเจ้ยก็มาปลูก
สวัสดีพี่น้อง
ได้พนักงานเพิ่มคนหนึ่ง
ได้เด้อค่าจ้างรอกันใหม่เด้อ
กินอย่างไวแท้
ไป มือกล้องมันจะสะดุดก้อนขี้ดินล้มเด้อ มันพี่น้อง มันจะสิกลมวนเนาะดินทรายงัดปวดงัดปวดขึ้นมา
แล้วมันติดดินแข็งอยู่ที่เนาะ ตาย ยังบ่หลายปานใดป้าลุงเอ้ย
จักมันสิพอหรือบ่
สอง สี่ หก ยังอีกหกคู่ จักลำมันสิพอหรือบ่ ยังอีกประมาณหกคู่ พอบ่พอก็เบิดลำมันแล้วก็อย่า
เนี่ย
ใส่กระต่าหาเลาะลำมัน
หาเลาะลำมัน สวัสดีพี่น้อง
ไปเอาลำมันอีก
ปลูกว่านนี่เบิด ตัวตัดมันเบิดป้าลุง
เมื่อคืนนี้เพาะลงมาเสร็จ
เอ้า เปลี่ยนกันเสียบ ปิ้นตามันขึ้น เออ วางกลางเลย ไปคู่ใหม่ พุ่นไปเริ่มในอีพ่อออกไป
ถอยรถไถ นี่ ขี่รถไถปลูกไปนำ
ยังอีกประมาณหกคู่ป้าลุงเอ้ย พี่น้ามาเสียบต่อนี่อีพ่อนี่อ้อย ของอีพ่อเบิดแล้วนี่ นิดเดียวก็เบิดก็ไปเอาแล้ววะ ซอยกันมื้อนี้ สวยจักหน่อยก็ไปโรงเรียนแหละป้าลุงเอ้ย
6 โมงก็ขึ้น อาจารย์เสกเอาไว้
เบิดแล้วบาดนี้
มื้อนี้เปลี่ยนคนมาซอยว่าซั่นป้าลุง <laughs> เมื่อวานนี้ป้าลงมามื้อนี้พี่อ้ายลงมามื้อนี้
ไปหาเปลี่ยนเอา
โอ้ อีหยังอะคนปลูก ปลูกมาเสียบไปบ่เบิ่งตามัน
นี่บ่
จะว่าห้ามันสี่
มันออกแล้วมันก็งอกขึ้นคือเก่า
งอกมันก็งอลงดินว่าฟ้ามันสิขึ้นมาฮอด
<laughs> คนปลูกคนปลูกบ่เบิ่ง
ไปปลูกเนาะ
<laughs>
ไปสนไปเนาะ
โอ้ น้องสาวเพิ่นก็นำไปเปลี่ยน เนื่องจากว่าอ้ายมันเสียบแล้วบ่เบิ่งว่าปิ่นตาขึ้นหรือปิ่นตาลง
บ่ให้ปลูกจักเทื่อเนาะ
ผู้หนึ่งไปเปลี่ยนผู้หนึ่งเสียบบ่ อ้ายผู้เสียบเพราะบ่เบิ่ง บ่เบิ่ง บ่เบิ่งว่าปิ่นตาขึ้นหรือปิ่นตาลง เสียบอย่างเดียว
บ่ได้ขึ้นไปสาบอยู่
ลำมันเฮาก็ยังหน่อยเดียว บ่ส่งสิพอดอกเบิ่งคักเลย ยังอีกประมาณสามสี่ห้าคู่พู้นจ้ะ โฮมกัน ผัดลำมันบัดสิเบิดเลย เหลือหน่อยเดียวเท่านั้น บ่เป็นตาสิพอ ตัวนี้คือยังเปียกอยู่แม่นอีพ่อเฮาก็เสิร์ฟจักนี่
เสิร์ฟพร้อมกันหั้นแหล้ว
คือยังเปียกอยู่แม่นเฮาก็เสิร์ฟมื้อเช้านี่บ่จัก
ของมันอยู่ลูก
ลงมาปลูกซอยมื้อนี้ พี่อ้ายมา สอง สี่ หก หกคนป้าลุงเอ้ย เฮาเฮือนเฮาก็ห้า หก ทั้งพี่อ้าย กะว่าลำมันนี่บ่พอแล้วแหละ
อ้ายเหลือจังอ้าว
<laughs> สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย เหลือว่าซั่นเอามาปลูกข้างๆนำ
ก็สิเอาไว้ปลูกมันต้น
<laughs> มีแต่ว่าสิบ่พอไปสุดท้ายเพิ่นเหลือ
ขายก็เป็นมันสับปะหลัง
มันต้นนี่เป็นหัวกินได้บ่ลงไง
เอามา เบิดละยังไงมัน
นี่นะนี่นะเพราะตัว
ปลูกมันต้นเหรอ
ดอนเสียบสุดท้ายนี่เพราะ มันเป็นตะเสียบอยู่นี่นะมันดินมันหน่อยเถอะ นี่
เอานะนี่ เดี๋ยว
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละปะลุงบัดนี้
มา
เมื่อโรงเรียนแล้วบัดนี้ เอาอ้อยมานำเด้อ บางทีสิไปปลูกซอยบ่อตะ กลับบาดนี้ปะลุง แล้วแล้ว มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของอ้อนในเด้อปะลุงแล้วก็ฝากเข้ามาหับดูหับชมเพื่อ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปปะลุง
ไปดี